บุคคลผู้ใดโศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ เมื่อเรามีความทุกข์ พระองค์ทรงปลอบโยนเรา เพื่อว่าเมื่อผู้อื่นมีความทุกข์ เราจะได้ปลอบโยนเขา เหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลอบโยนเรา พระคัมภีร์หนุนใจประจำวันขอเสนอ ข้อพระคัมภีร์เพื่อเสริมสร้างหนุนน้ำใจให้เติบโตและเข้มแข็งขึ้น ทั้งในชีวิตและจิตวิญญาณในองค์พระเยซูคริสต์
สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงนำพาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สัมผัสและรับรู้ว่าพระองค์มีน้ำพระทัยมากมายอย่างไรกับบุตรทั้งหลายของพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์ขอทรงโปรดนำเราและขอทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทุกคนจะอยู่ในกาลเวลาที่ปลอดภัยจะอยู่ในสันติสุขอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองตามพระประสงค์ที่พระองค์ทรงปรารถนาให้ข้าพระองค์ทุกคนเป็นขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในที่สูงสุดขอให้ทุกพระวจนะที่มาถึงข้าพระองค์ทุกคนในเวลานี้เป็นพระวจนะที่เข้าสร้างสิ่งใหม่ให้กับข้าพระองค์ทุกคนได้ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญสรรเสริญพระองค์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ถ้อยคำในวันนี้เวลานี้นะคะนั่นก็คือการที่หัวข้ออาจารย์อยากฝากก็คือเราต้องรับความคิดที่ถูกต้อง ในพระวจนะสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะแหล่งชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจเอเมนนี่คือความจริงพี่น้องเพราะว่า ใจของเราเป็นตัวกำหนดความคิดของเรานี่แหละจะเป็นตัวกำหนดว่ามันตกผลึกอยู่ในด้านพระเจ้าหรือตกผลึกอยู่ในด้านมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์มันก็จะมีเหตุผลอย่างนู้นอย่างนี้ยกขึ้นตลอดเวลาและสุดท้ายมันจบลงด้วยใจของเราวิตกกังวลว้าวุ่นและหาทางออกไม่เห็นเพราะหลายครั้งที่เราจะใคร่ครวญอะไรก็ตามมันมักมีสถานการณ์เข้ามาถึงตัวเรา บางทีเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเป็นปัญหาบางทีเป็นสถานการณ์ที่เรา เราไม่อยากจะเจอแต่เจอซึ่งล้วนแต่ทำร้ายจิตใจเราและก็ทำให้เรา ไม่สงบสุข แต่ในถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเรามองเลยพี่น้องว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีพูดหลายๆครั้งพูดไปถึงลักษณะของคำว่าหัวใจเนี่ยหัวใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาใช้แทนมาใช้แทนคำว่าวิญญาณ และสิ่งเหล่านี้ก็เห็นความชัดเจนนะคะพี่น้องเพราะนั้นเหมือนที่หัวใจในร่างกายนั้นทำงานนะพี่น้องเป็นศูนย์กลางของร่างกายมนุษย์เนี่ยในเวลาเดียวกันวิญญาณก็เป็นศูนย์กลางการควบคุมการดำรงอยู่ของมนุษย์ ในพระธรรมสุภาษิต ในข้อที่เราอ่านไปจึงเห็นว่าการรักษาใจของเราด้วยความระแวดระวังรอบด้านเนี่ยจะทำให้ เรามีพลังของชีวิต เพราะแหล่งแห่งชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เพราะนั้นคำว่าชีวิตในตัวผู้เชื่อไม่ใช่เป็นชีวิตธรรมดาไม่ใช่เป็นชีวิตแค่มีลมหายใจแล้วก็บอกว่า ตื่นอยู่และไม่ได้ตายไม่ใช่พลังแห่งชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดมากเพราะเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดาเป็นชีวิตของพระเจ้าไง ชีวิตของพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งหมดสภาพชีวิตนั้นคือชีวิตนิรันดร์ พระองค์ได้ฝังไว้ในตัวเราเรียบร้อยแล้ว แต่เราจึงต้องทำไม รู้สภาพชีวิตเราให้แหล่งชีวิตเนี้ยมันสมบูรณ์แบบกับตัวของเราให้ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากวิญญาณของเรานะคะพี่น้อง พระองค์จึงใช้พระวจนะในพระธรรมสามยอห์นบอกกับเราว่าพระพรฝ่ายร่างกายคือสุขภาพพลานามัยพร้อมทั้งการเจริญสุขในทุกประการคือวัตถุการงานเงินทองทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสังคมนั่นคือพระพรในข้อที่สอง ทุกสิ่งเหล่านี้จะ เหมือนจิตวิญญาณที่จำเริญเพราะนั้นหลักฐานวิญญาณของเรา จะต้อง สำแดงออกถึงการ ครอบครองทั้งหมด เพราะสิ่งที่พระเจ้าใส่พระพรให้เราอยู่ในวิญญาณนะคะพี่น้อง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สาม บอกว่าพระพรนานาประการฝ่ายวิญญาณในสวรรคสถานพระองค์ได้ประทานให้กับเราแล้วทุกคน โดยองค์พระเยซูคริสต์ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามีแล้วพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการจากสวรรคสถานและพระพรตรงนี้แหละที่จะสามารถที่เรามีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแหล่งชีวิตที่จะซึมซับเอาสิ่งภายนอกซึ่งเป็นพระพรที่ตามมา สุขภาพร่างกายเป็นพระพรอยู่ภายนอก สังคมการเงินวัตถุทุกอย่างของเราภายนอก สองสองพระพรนี้คือฝ่ายร่างกายและฝ่ายวัตถุ ตามเหมือนเหมือนเหมือนจิตวิญญาณนั้นถ้าวิญญาณของผู้เชื่อไม่เติบโตพี่น้องเราจะปกครองอะไรได้ยากมากเพราะพลังแห่งชีวิตเราไม่มี นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดประทานพลังแห่งชีวิตนั้นสำคัญเพราะมันจะก่อร่างสร้างขึ้นในทุกรูปแบบไม่ว่าเราจับต้องสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นจะมีผลปรากฏการทันที นี่คือเรื่องจริงพี่น้องถ้าเราจับต้องทุกสิ่งด้วยโลกฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นชัยชนะเราจะเห็นความสำเร็จเราจะเห็นความครบถ้วนในทุกๆประการที่จะทำให้โมงยามวันเวลาของเรานั้นบริบูรณ์และจำเริญได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเป็นความดีของพระเจ้าที่กำลังเติมเต็มในชีวิตของพวกเราเราต้องตระหนัก เราต้องเข้าให้ถึงเพราะบทบาทหลายอย่างของมนุษย์เนี่ยขาดพลังแห่งชีวิตเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จอะไรหลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าพลังแห่งชีวิตของเขาขาดไปแล้ว มีแต่พลังของเนื้อหนังโลกตามองเห็นแล้วก็สิ่งที่คิดด้วยเหตุผลจอมปลอมบางครั้งยกเหตุผลมาขัดแย้งกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ทำเนี่ย คือรูปแบบของมนุษย์เพราะนั้นคนเหล่านี้จึงโอกาสยากที่จะค้นพบความสำเร็จและความจำเริญได้เพราะทุกอย่างต้องถูกควบคุมด้วยวิญญาณเท่านั้นสิ่งต่างๆถึงจะพรั่งพรูมาสู่ชีวิตของเราได้นะอย่างที่บอกแล้วในพระธรรมสามยอห์นพระพรฝ่ายร่างกายฝ่ายวัตถุ เคลื่อนตามวิญญาณ ถ้าวิญญาณบอบช้ำวิญญาณอ่อนแอวิญญาณบอดมืดวิญญาณไม่ขาดความรู้ของพระเจ้าคนเหล่านี้จะทำอะไรเกิดผลยากพี่น้องมันเกี่ยวข้องทั้งสิ้นพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเราถึงต้องบอกว่าถ้าเราใช้พลังของชีวิตที่แท้จริงเราจะจับต้องอะไรก็งอกงามหมด นั้นสิ่งที่เราเห็นเลยว่าทุกสิ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราจริงๆเนี่ย เกิดจาก วิญญาณนะความสำเร็จหรือความล้มเหลวความมั่งมีหรือความยากจนความยอดเยี่ยมหรือธรรมดาล้วนออกมาจากวิญญาณของเราทั้งสิ้นเพราะวิญญาณคือพลังแห่งชีวิต ถ้าเราถูกควบคุมไว้ด้วยอำนาจและฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริงและขยายพระพรที่พระเจ้าใส่ไว้ในวิญญาณของเราจากฟ้าสวรรค์ได้อย่างมั่นคง พี่น้องอะไรก็สมบูรณ์แบบหมด มันจิตใจของเราเนี่ยเป็นประตูเป็นประตูนะคะพี่น้องจิตใจของเราเนี่ยโดยส่วนความคิดของเราเป็นประตูหัวใจในวิญญาณของเรา จิตใจเนี่ยเป็นประตูหัวใจของวิญญาณ เป็นความเหมาะสมว่าจะเข้าส่วนกับระบบเนื้อหนังหรือเหตุผลหรือจะเข้าส่วนกับความจริงของพระเจ้า ถ้าเข้าส่วนกับความจริงของพระเจ้าและยึดความจริงของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มอยู่เสมอโอ้นี่แหละคือสิ่งที่บอกได้เลยว่าพลังของท่านแข็งแกร่ง พลังชีวิตของท่านจำเริญมากไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดผลทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราแลเห็นเลยว่าเพราะฉะนั้น เราต้องบอกเลยว่าตลอดเวลาจิตใจของเราเนี่ย สัมผัสแล้วรู้ว่ารับอะไรเข้ามามันจะเป็นประตูเปิดออกไปสู่วิญญาณเราจะทำให้วิญญาณเราบอดวิญญาณเราอ่อนแอหรือวิญญาณเราไม่สมบูรณ์ เห็นความชัดเจนนั้นๆนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลเลยว่าทุกถ้อยคำและทุกความคิดที่เรายอมให้มันผ่านเข้ามาในจิตใจของเรา โดยไม่ได้รับการตรวจสอบอะไรเลยนะพี่น้องไม่ได้รับการวินิจฉัยเลยมันจะถูกใส่เข้าไปในวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรารับอะไรก็ตามข้อมูลอะไรก็ตามวินิจฉัยให้ได้พี่น้องว่าใช่ สิ่งที่เราสมบูรณ์แบบที่จะเดินไปกับพระเจ้าไหม ใช่หรือเปล่า เราต้องพิจารณานะคะพี่น้อง ถ้าไม่ใช่เราต้องรีบสลัดมันออก นี่คือสิ่งที่เราต้องสำรวจตรวจสอบทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในจิตใจ และเข้ามาในวิญญาณของเรา เมื่อมันถึงจิตใจถึงความคิดระดับจิตใจแล้วมันจะลงไปสู่วิญญาณถ้าเรารับเอาความคิดที่ดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ลงไปสร้างสรรค์เหมือนให้อาหารแก่วิญญาณน่ะ ที่มันจะทำให้มีพลังขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้น ทุกวันเนี่ยเราได้ยินคำพูดเราได้เห็นสิ่งต่างๆเรารับข้อมูลมากมายทั้งดีและไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องปกป้องหัวใจของเราระแวดระวังรักษาจิตใจ ให้ให้ที่จะไม่ยอมให้วิญญาณของเรารับเอาข้อมูลผิดๆจากระดับจิตใจของเราคือรับเข้ามาทางความคิด อย่ายอมให้หัวใจของเราเนี่ยใจของเราเนี่ย ตกอยู่กับสถานภาพของสิ่งที่เราได้ยินเราได้ยินอะไรเราก็คล้อยไปกับสิ่งเหล่านั้นพอได้ยินเป็นความทุกข์เราก็ทุกข์ตามอันนั้นเนี่ยเราแพ้ละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกในการมองเห็นที่มันไม่สอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าหรือถ้อยคำของพระเจ้า พงถึงบอกว่าให้รักษาไงรักษาก็คือเอาพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาใช่ไหมพี่น้องเอาพระวจนะนั้นเข้ามา สัมผัสและก็ครอบครองแล้วก็คุ้มครองวิถีชีวิตของเราให้ดีที่สุด เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ด้วยอานุภาพของพระองค์ที่นำพาให้เรานั้นเห็นการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นได้ ในพระธรรมสุภาษิตข้อนี้บอกความหมายที่ ชัดเจนแล้วก็กว้างขวางมากให้กับชีวิตเราวิญญาณของเราสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามที่เราอ่านกันไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นเลยว่า สภาพที่กำบังที่เข้มแข็งเหนือกว่าสิ่งที่เรามีค่าใดๆเนี่ยก็คือการรักษาพี่น้อง การรักษาที่มีตามถ้อยคำและรักษานั้นต้องยึดอะไรพระวจนะของพระเจ้า เราสามารถที่จะบอกเลยข้อพระคัมภีร์ในสิ่งเหล่านี้ได้เลยว่าว่าลักษณะที่เราจะได้เนี่ยสร้างที่กำลังเข้มแข็งขึ้น ถ้าเรารักษานี่คือเราได้ใช้กำบังที่เข้มแข็งปกป้องหัวใจเราแล้วปกป้องจิตใจเราแล้วเราแวดระวังรักษาใจเราแล้วด้วยความจริงของพระเจ้าเข้ามาทันทีในความคิดของเราเมื่อเราเผชิญกับอะไรก็ตามเราต้องวินิจฉัยทุกสิ่งด้วยด้วยความจริงของพระเจ้า ในความคิดของเราเสมอและเราจะแยกแยะและเราจะเลือกเอาสิ่งดีเป็นของตัวเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดห่างความห่างเอ่อความจริงของพระเจ้าเราจะวินิจฉัยสิ่งอะไรได้ยากพี่น้องในโลกนี้มันดูดีทั้งนั้นน่ะดีคล้ายคลึงกันน่ะแต่มันต้องมีดีกว่าและดียอดเยี่ยมนั่นคือของพระเจ้าไม่ใช่ดีทั่วๆไปดีที่คนระดับในโลกเขาก็รู้และเขาก็เข้าถึงนี่ไม่ใช่ดีสำหรับพวกเราดีของพวกเราคือดีกว่าและก็ดียอดเยี่ยมเหมือนที่บอกว่าดีชอบพระทัยและดียอดเยี่ยมนั่นแหละ ของของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามายึดรับรับเอาความคิดที่ถูกต้องเท่านั้นเข้ามาในจิตใจของเรา อะไรที่เป็นความคิดที่ทำให้เราฝ่อหรือเราแฟบหรือเรา อ่อนแอนะพี่น้องเราต้องรีบกำจัดมันออกเอาความจริงของพระเจ้าเคลื่อนเข้ามาแทนที่ให้ได้ในจิตใจในความคิดของเรา เราจะเห็นกับสิ่งที่มันมีผลกับทุกสิ่งเลยในชีวิตของเราว่ามีค่ามากมายเพราะนั้นเมื่อเราได้ยินบางอย่างที่ไม่ดีเกี่ยวกับ เศรษฐกิจหรือการงานหรืออะไรที่กำลังเข้ามาทำให้เราต้องทุกข์เนี่ยพี่น้อง บอกเลยว่า มันทำให้เรารู้ว่ามันกำลังมีความยากลำบากเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์ที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้น อย่ากังวลใจ อย่ากังวลใจเพราะว่าเราไม่ใช่ของโลกนี้ อุปกรณ์แบบโลกคือความทุกข์ปัญหาทุกอย่างมันเป็นของโลกเราบอกกับตัวเราเองก่อนเลยว่า ข้าพเจ้าปฏิเสธไม่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะข้าพเจ้าไม่ใช่ของโลกตัวเราไม่ใช่ของโลกแล้วเราไม่กินผลอย่างโลกใช่มีปัญหาเราต้องเจอและเราต้องทุกข์แต่ปัญหานี้มันจะไม่สามารถยกชูข่มเหงเราได้เพราะเราไม่ใช่ของโลกปัญหาเป็นของโลก เรายกที่กำบังเนี้ยถ้อยคำเนี้ยขึ้นมาปกป้องใจเราพี่น้อง อย่าไปเอาข้อมูลใดๆที่มันทำร้ายจิตใจเรา อย่าไปใคร่ครวญกับมันเรารู้ว่ามันมันเป็นน่ะมันเกิดน่ะแต่อย่าไปใคร่ครวญมันอย่าไปมองดูมันปฏิเสธที่จะไม่ให้มันมากำหนดชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ใดๆของเราก็ตามไม่ต้องยอมให้มันมาข้องแวะกับเรามองข้ามมันเรารู้ดีว่าหนทางของเรามีทางออก เพราะนั้น บางคนบอก มันเป็นอย่างนี้แล้วแต่เราจะต้องทำ ส่วนของเราเราอยู่ในมาตรฐานที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องพูดเลยว่าไม่มันไม่ใช่สำหรับฉันมันไม่ใช่ของฉันถึงปัญหาตรงนี้มันอยู่ตรงนี้บอกเป็นของเราเนี่ยเราก็ปฏิเสธมันได้ว่าไม่ ไม่ใช่ของฉัน เพราะฉันไม่ใช่ของโลกปัญหาเหล่านี้เป็นของโลกมันก็จะต้องตกไปตามโลก เราต้องพูดกับตัวเราเองย้ำคิดย้ำพูดแบบนี้เสมอ ว่าเราไม่ใช่ของโลกสิ่งใดๆก็ตามที่มันบุกรุกเราเข้ามาเนี่ย มันคือธรรมชาติโลกแต่เราอยู่เหนือธรรมชาติของโลกเพราะฉะนั้นมีคริสเตียนมากมายล้มเหลวอยู่ในกระบวนการเหล่านี้เพราะเขาเนี่ยไม่สามารถดึงตัวเองออกจากโลกได้ทางไหนด้านความคิด ทางความคิดไงพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่ารับความคิดที่ไม่ถูกต้องจงรับความคิดที่ถูกต้องซึ่งเป็นพลังเดียวของพระเจ้าเท่านั้นที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราและเราจะเห็นหลักฐานมากมายที่พระเจ้าทรงเปิดเผยไปให้ผู้เชื่อของพระองค์ นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นเลยว่าแล้วเมื่อเราปฏิเสธแล้วมันไม่ใช่สำหรับฉันแน่นอน เพราะนั้นพูดต่อไปอีก เพราะฉันดำเนินอยู่ในโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะโลกของฉันเป็นโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าฉันเป็นทายาทของพระเจ้า นี่คือคือสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวเราทั้งนั้นเราพูดในสิ่งที่เป็นความจริงแม้เราจะจนเราก็ยังพูดในฐานะนี้ได้พี่น้องแม้เราจะมีปัญหาเราก็ยังพูดในฐานะนี้ได้เพราะฉะนั้นฝึกที่จะใช้คำพูดแบบนี้เพราะคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของเราด้วย และเป็นการปกป้องใจเราและเป็นการฟื้นฟูจิตวิญญาณวิญญาณเราด้วยในเวลาเดียวกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราประกาศตัวของเราเราเป็นทายาทของพระเจ้าเป็นผู้รับมรดกร่วมกับพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นฉันไม่มีวันยากจนฉันไม่สามารถยากจนได้เพราะฉันไม่ใช่ของโลก ฉันไม่มีวันล้มละลายหรือเสียเปรียบกับใครก็ได้ ไม่ใช่เพราะฉันไม่ใช่ของโลกแต่เขาเหล่านั้นเป็นของโลก เขาจะยิ่งใหญ่เหนือฉันไม่ได้ซึ่งฉันไม่ใช่ของโลกแต่ฉันเป็นทายาทของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ เราพูดเอาสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าใส่ไว้ที่ตัวเราในใจเราอยู่เสมอพี่น้อง เราจะเห็นอานุภาพนี้เกิดผลในชีวิตของเราซึ่งไม่ยากเกินกำลังเราเลยเมื่อเราฝึกฝนการเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความคิดผิดๆเข้ามาในใจเราเนี่ย มันก็จะใส่อะไรเข้ามาในตัวเราอีกความกลัวไงพี่น้องความกังวลความหดหู่ความท้อแท้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นอุปกรณ์ทำให้เราเปื่อยเน่าอ่ะมันจะเข้ามาสั่งสมบุกเข้ามาเลยเพราะนั้นเราต้องพยายามที่จะดูแลจิตใจเราความคิดเรา รับเอาเฉพาะความคิดแห่งความสำเร็จความคิดที่ทำให้เรามีชัยชนะความคิดที่เรามีสุขภาพดีความคิดที่เราบอกมั่นใจในความรุ่งเรืองมั่นใจในความสุขและก็การเติมเต็มที่มาจาก ความจริงของพระเจ้าเท่านั้นเพราะทุกสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้หมดแล้วที่อาจารย์ยกขึ้นมาแบ่งปันเนี่ยเป็นคำสำเร็จของพระเจ้าแล้วทั้งสิ้นฉะนั้น เก็บรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในจิตใจเรามันจะเป็นการปกป้องใจเราด้วยเป็นเกราะกำบังใจเราด้วยและเป็นการฟื้นฟูวิญญาณเราด้วยและอะไรเล่าจะทำให้เรานั้นล้มลงนอนเหยียดยาวไม่มีหรอกพี่น้อง เราจะลุกขึ้นได้ แค่พริบเดียวเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะพระเจ้าเปลี่ยนการร้ายเป็นการดีให้เราได้ต่อให้มันตกตรงหน้าเราใหญ่เป็นภูเขาเราผ่านไม่ได้มันจะยุบลงไงพระคัมภีร์บอกภูเขาสูงหรือเนินเขาสูงพระองค์จะทำให้ต่ำลงและลาบลงต่อหน้าเราขอบคุณพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าส่งมาถึงเราทุกคนเพราะเราทุกคนต้องรู้ดีว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ร้ายแรงอยู่บนโลกใบนี้มันทำให้เราเป็นพ่วงอ่ะเหมือนรถพ่วงอ่ะพ่วงเอาแต่สิ่งที่ทุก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 เริ่มต้นจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมพี่น้องเริ่มต้นมาจากโรคระบาดเป็นอันนั้นอันนั้นคนติดขัดคนเศรษฐกิจมาเป็นพวงเลยแต่เราไม่รับพวงนี้ผลพวงเหล่านี้เราไม่รับเพราะเราไม่ใช่ของโลกพูดเอาไว้กับตัวเองตลอดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกพระวจนะนี้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่ได้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างถูกต้องที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะคิดและใคร่ครวญพระคำของพระองค์อยู่ในใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอเพราะฤทธิเดชแห่งถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นจริงสามารถเกิดผลในข้าพระองค์ทุกคนได้ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้แลเห็นว่า ทุกสิ่งสารพัดนั้นมีผลเกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้แล้วทั้งสิ้น เพราะพระองค์เป็นผู้นั้นที่กล่าวว่าพระองค์ทำให้เกิดผลดีได้ในทุกๆสิ่งแม้เราจะเผชิญการร้ายใดๆก็ตามเบื้องหลังการร้ายนั้นคือการดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราด้วยไม่ว่าจะเผชิญร้ายหรือดีแล้วก็พบสิ่งเดียวเท่านั้นคือดีเท่านั้นจากพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในที่สูงสุดขอให้พี่น้องที่ได้รับพระพระพระวจนะนี้ได้รับพระพรเต็มบริบูรณ์ในชีวิตของท่านและครอบครัวทุกคนขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สามัคคีธรรมเล็กๆนี้และสรรเสริญพระเจ้าที่เราทั้งหลายยกจิตวิญญาณของเราขึ้นสู่ระดับสูงและกล่าวว่าข้าพระองค์ทุกคนไม่ใช่ของโลกสิ่งที่เป็นของโลกจึงต้องล่วงไปแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับสิ่งที่เป็นมาจากพระเจ้าคือความจริงแห่งถ้อยคำของพระองค์ที่เกิดผลและมีประสิทธิภาพกับทุกเรื่องราวในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเผชิญและดำเนินอยู่บนโลกใบนี้ขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในที่สูงสุดสรรเสริญสรรเสริญพระองค์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา